สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาดูเครื่องตัดไฟเบอร์ครับ เป็นยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้เลยครับ อาการไฟแลบ ที่หัวทุ่นครับตรงนี้ครับ เพื่อนจะมองเห็นเนี่ยผมจะลองกดดูครับ ดูเหมือนจะมีกลิ่น ไหม้ๆออกมาด้วยครับ เดี๋ยวมาถอดดูข้างในครับ อาจจะเป็นทุ่นหรือลวดสนามต้องดูข้างในก่อนครับ จะให้เพื่อนๆดู ชัดๆครับ ตรงนี้เป็นหัวทุ่นครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับ นี่ครับ เพื่อนเห็นหัวทุ่นไหมครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีครับ ไฟแลบอย่างแรงเลยครับเพื่อนๆ ต้องมาถอดดูข้างในครับ แรกต้องถอดใบออกก่อนครับ ใช้เบอร์สิบเจ็ดครับ นี่ผมถอดไว้แล้วครับ จะมีน็อต หกเหลี่ยมครับ มีน็อตหกเหลี่ยมสี่ตัวครับ ต่อไปก็ถอด แป้งถ่านออกก่อนครับ แป้งถ่านเหลือเยอะเลยครับ มีสองข้างครับแป้งถ่าน บนข้างล่าง แน่นมากครับเพื่อนๆดึงไม่ออกครับต้องใส่ใช้ตัวนี้ครับดึง ขันออกครับดันลูกปืนออกไปครับ หลุดแล้วครับลูกปืน น่าจะเป็นลวดสนามไหมครับนี่คือลวดสนามครับ ฟิลคอยครับตัวนี้ อันนี้เป็นทุ่นครับ ทุ่นไม่น่าจะไหม้ครับ ทุ่นยังใช้ได้ครับ แต่ไหม้ตัวนี้ครับ ฟิลคอยไหม้ครับดำๆนี่ครับ เดี๋ยวต้องถอดฟิลคอยออกมาครับถอดน็อตสองตัวนี้ครับ แล้วก็ถอด มือจับออกด้วยครับจะดึงตัวนี้ออกมาครับ ฟิลคอยตัวนี้ครับ เป็นลวดสนามครับตัวนี้ เช็คดูแล้วครับสรุป ทุ่นก็ไหม้ครับทุ่นตัวนี้ครับ เพื่อนเห็นไหมรอยดำๆเนี่ยครับ อันนี้ก็รอยไหม้แล้วครับขาดไปเส้นหนึ่งครับตรงนี้ ก็ จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดครับ ตัวนี้ฟิวคอย ก็ไหม้ครับเนี่ย ดำขาดไปด้วยครับเนี่ย สรุปแล้ว ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของงานว่าเขาจะเปลี่ยนไหม ทั้งชุดนี้ครับ ตัวนี้กับทุ่นตัวนี้ครับ ถือจะพันใหม่ครับตัวนี้พันใหม่ ทุ่นถ้ามีรุ่นขายก็ซื้อทั้งทุ่นง่ายกว่าครับ ถ้ามีขายก็สั่งมาทั้งชุดครับ แต่จะพันใหม่ก็ได้ครับตัวนี้ แต่ว่าไม่มีลวดอยู่ครับ ขาดเลยครับนี่